สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ ห้า นครปฐม เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานราชการส่วนกลางที่มีสำนักงานตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีคำสั่งให้สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ หนึ่งถึงสิบหก ไปสังกัดอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมควบคุมมลพิษ ปัจจุบันสำนักงานตั้งอยู่ที่อาคารบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน เลขที่ สองทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลวังตะกู อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ ห้า นครปฐม มีหน้าที่หลักสำคัญคือ การดำเนินงานสนับสนุนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระดับภาค ในพื้นที่ความรับผิดชอบ สี่ จังหวัด ตามขอบเขตลุ่มน้ำ โดยมีลุ่มน้ำท่าจีนเป็นลุ่มน้ำหลัก และลุ่มน้ำคาบเกี่ยวคือ ลุ่มน้ำเจ้าพระยา และลุ่มน้ำน้อย ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดชัยนาท สุพรรณบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร ส่วนงานที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานประกอบด้วย หก ส่วนงาน ได้แก่ ส่วนอำนวยการ ส่วนแผนสิ่งแวดล้อม ส่วนส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อม ส่วนเฝ้าระวังและเตือนภัย ส่วนควบคุมคุณภาพและสิ่งแวดล้อม ส่วนวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีส่วนงานภายในอีกหนึ่งส่วนคือ กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร โดยมีกรอบอัตรากำลังจำนวนทั้งสิ้น สามสิบห้า อัตรา สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ ห้า นครปฐม มีหน้าที่จัดทำแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมระดับภาค ประสานงานดำเนินงานตลอดจนติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ตามแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมระดับภาค จัดทำรายงานสถานการณ์สิ่งแวดล้อมระดับภาค จัดทำและพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศสิ่งแวดล้อมระดับภาค เสนอแนะและให้คำปรึกษาทางวิชาการและมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสนับสนุนและส่งเสริมศักยภาพของส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการติดตามตรวจสอบและเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อม รวมทั้งประสานการดำเนินงานเหตุฉุกเฉินด้านสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังมีส่วนสนับสนุนส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมระดับภาค รวมทั้งฝึกอบรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ด้านสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติงานร่วมกันหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือได้รับมอบหมาย สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ ห้า นครปฐมเล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจึงเร่งดำเนินการโครงการต่างๆ เพื่อตอบสนองนโยบายของภาครัฐ ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบบูรณาการของทุกภาคส่วน อาทิเช่น หนึ่ง การสร้างจิตสำนึกและความตระหนักในการอนุรักษ์และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชน การจัดค่ายเยาวชนวัยใส หัวใจรักสิ่งแวดล้อม นครปฐม การรณรงค์ประชาสัมพันธ์และให้ความรู้ทางกฎหมาย โดยเฉพาะการรายงานผลการดำเนินการของระบบบำบัดน้ำเสียตามกฎกระทรวงมาตรา แปดสิบ แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สอง การพัฒนาชุมชนต้นแบบ แหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน ลดคาร์บอน พื้นที่คลองมหาสวัสดิ์ สาม การพัฒนาแนวทางการจัดตั้งกลุ่มเครือข่ายผู้ผลิตและผู้บริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีสมาชิกกว่า สามสิบ ครัวเรือน มีการสร้างตราสินค้าของกลุ่ม และจัดจำหน่ายในบูธแสดงสินค้าของมหาวิทยาลัยมหิดล และจัดทำโซนสินค้าในศูนย์การเรียนรู้ทางเกษตร สวนลุงบุญเลิศ ตำบลศาลายา สี่ การปรับปรุงภูมิทัศน์ พื้นที่คูคลองเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น และเป็นแหล่งนันทนาการของชุมชน ที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราทุกคนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ ดังค่านิยมองค์กรที่ว่า เรียนรู้ ผู้ธรรมาภิบาล วิชาการเป็นหนึ่ง ที่พึ่งประชาชน